สิ่งที่ทำให้คนชอบเราในตอนนี้และเดี๋ยวนี้คืออะไรครับ วิธีการทำให้คนชอบเราทันทีคืออะไรครับ คือการหาจุดร่วมบางอย่าง ในจุดเดียวกัน เช่นเขาชอบกีฬาสมมุติว่าฟุตบอลเขาชอบทีม A เฮ้ยคุณก็ชอบคุณก็ชอบทีม A เหมือนกันเหรอใช้คำว่าเหมือนกันเหรออีกฝ่ายจะรู้สึกทันทีเลยว่าเฮ้ย มีแนวร่วมความคิดเดียวกัน เมื่อเป็นแนวแนวร่วมความคิดเดียวกันมันจะ เปลี่ยนจากการที่มองว่าคุณเป็นศัตรูกลายเป็นมิตรโดยอัตโนมัติ เพราะงั้นเนี่ยจากความรู้สึกแย่ก็จะกลายเป็นความรู้สึกที่ ดีขึ้น ในการมองหน้าคุณ โดยทันทีถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียงห้าท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ